มันคุ้นเคยโดยไม่ตั้งใจ อาจเคยพบกันในวันใดวันนั้น ทำให้ฉัน กลับมาได้เจอ กลับมารักเธอ อีกครั้ง หนึ่ง ช่วยกันร้องนะ ยังไม่ทันจะเอ่ยคำพูดจาเธอก็เดินเข้ามานั่งลงที่ตรงหัวใจ เธอเป็นใคร ใจมันหวั่นวันและสั่นสั่นไปข้างในจากที่เคยเป็นคนไม่สนไม่แคร์อะไร หวั่นไหว ก็เพราะเธอ หลับตายังคงเป็นภาพเธอ ไม่รู้ทำไมและเพราะอะไรแค่เจอเธอคนนี้ หรือว่าเราเคยพบกันในวันที่ผ่านมา แค่เพียงสบสายตาใจมันก็เปลี่ยนไป มันคุ้นเคยโดยไม่ตั้งใจอาจเคยพบกันในวันใดวันนั้น ทำให้ฉัน กลับมาได้เจอกลับมารักเธออีกครั้ง หนึ่ง ไม่เคยจะปล่อยให้ใครเข้ามาพูดเกินเวลาและมันก็เกินหัวใจ กลัวเกินไป แต่พอได้เจอกับเธอก็เปลี่ยนใจไปทั้งใจ จากที่เคยเป็นคนไม่คิดถึงใครที่ไหน หวั่นไหวก็เพราะเธอ หลับตายังคงเป็นภาพเธอ ไม่รู้ทำไมและเพราะอะไรแค่เจอเธอคนนี้ขอเสียงหน่อยดิ มันคุ้นเคยโดยไม่ตั้งใจอาจเคยพบกันในวันใด ทำให้ฉัน กลับมาได้เจอกลับมารักเธออีกครั้ง เราก็คงไม่เจอกันเนาะ ก็ ที่จริงอ่ะ วันนี้ต้องมีเพลงมาด้วยคน เอาจริงๆคือวันนี้ ต้องมีเพลงมาด้วยเพลงนี้มันถึงจะสมบูรณ์เนาะแต่ด้วยความที่ น้องอุบิเหตุนิดนึงท้องเสียนู่นนี่นั่นคือ เขาทักมาบอกมาโทรมาหาแล้วแหละว่าแบบขอโทษที่แบบมาไม่ได้แบบงานของพี่ปีวันของพี่อะไรเงี้ยก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้อะไรอย่างนี้ก็เห็นเขาบอกส่งคลิปมาให้ก็ ดูเลยละกัน
ฮัลโหลครับพี่บุญก็ จริงๆแล้วตอนนี้ผมควรจะยืนอยู่ข้างๆเวทีข้างๆพี่ แต่ว่าขอโทษทุกคนแล้วก็ขอโทษพี่บุญด้วยนะครับผมที่ไม่สามารถทำให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นได้ครับผมก็แต่ไม่เป็นไร อย่างน้อย มันก็พิสูจน์แล้วว่าพี่เก่งแค่ไหนในวันนี้นะครับผมอยากจะบอกว่าผมภูมิใจในตัวพี่มากๆนะครับผม แต่พี่รู้ปะจริงๆแล้วอะ ผมต้องเป็นคนเดินเอาของขวัญ เข็นของขวัญมาให้พี่ แต่ก็ ไม่สามารถไปได้วันนี้เพราะว่าอาการก็ ยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่ครับผม ยังไงก็ผมก็ เป็นกำลังใจให้พี่นะครับผมแล้วผมก็จะยืนอยู่ตรงนี้เสมอครับผม โอเคครับสู้ๆทำได้อยู่แล้วครับผม Happy Birthday นะครับพี่ My best part
เปิดเลยละกัน ใหญ่จังอะ ใจมัน วันใด ทำให้ เธอกลับมารักเธออีกครั้ง